จากคอกหมูเก่านะครับรกร้างว่างเปล่ามาหลายปี วันนี้มาบูรณะ ก็มีพื้น เทปูนไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีเสา ไม้แดง นะครับ ซึ่งก็ ปลวกยังไม่กินนะครับ ทนทนเหมือนกันนะครับ เสาไม้แดง เดี๋ยวเราจะมาตีโครง ใหม่นะครับ แล้วก็ น้องหมูก็พร้อมที่จะ เลี้ยงแล้วนะครับ ครบ สี่สิบห้า วันแล้ว ก็เลยจะเอามาเลี้ยงตรงนี้นะครับ หลังคอกหมูก็เนี่ย ต้นมะนาว อย่าง โคตรใหญ่เลยนะครับ ลูกดกด้วยนะครับ เพราะว่ามี ขี้หมูแต่ก่อนมีขี้หมูเพียบเลยนะครับ ตรงนี้ก็ก่อนหน้านี้เป็นเป็นคอกอนุบาลนะครับ คอกอนุบาลหมู ตอนนั้น ทำแม่เอ่อเลี้ยงแม่พันธุ์ ขยายพันธุ์ขายนะครับ ก็เนื่องด้วย ไม่มีเวลานะครับ ที่จะดูแลเขานะ ก็เลยขายยกคอกไป อ่ะทีนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแนวมาเป็นหมู จะเลี้ยงหมูดำภูพานนะครับ สามสายเลือด นะ ก็มาตีด้านข้าง ตีด้านข้างใหม่ ด้านข้าง ตัวเดิมๆก็ผุพังไปแล้วนะครับ ทำการตีมาแดงมาเฮ้ยต้นต้นต้น นี่นี่ต้นปังเลยนะนั่นน่ะนะเห็นปะ ต้นปังได้เอาออกมาได้ดีนี่นี่สองอันเลยนะเห็นปะ เอาออกมาทางดินเลยเอามาไว้ข้างนอก อย่าไปปลูกหม่องใหม่ เออน้อยๆนะตักออกมา ผักปลัง นี่ผักปลัง อ่ะอีกต้นหนึ่งออกมาดีๆมันจะ เอาไปปลูกได้ นี่ก็ ผักปังก็ตรงนี้ก็เพียบมา เพียบเลยนะครับนี่ ไม่รู้ผักอะไรบ้างเป็นผักอะไรบ้าง ก็ตรงนี้ก็เป็นคอกหมูอีกคอกหนึ่งนะครับคอกแม่พันธุ์ อ่าตอนนั้นเลี้ยงสองตัวนะครับ นี่ผักปังยอดอ่อนๆเลย มันจะมีเยอะนะครับมีเยอะเยอะมากๆเลย ครับ ทำไมถึงมาเลี้ยงคอกหมูไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า ตรงนี้มีต้นบกนะครับต้นบกต้นใหญ่เลยนะครับ พอ ถึงฤดูนี้แหละครับฤดูฝน ก็จะมี ลูกบกนะครับนี่ หล่นลงมา ก็จะไว้ให้หมูกินนะครับ หมูเขาจะชอบแทะเนี่ยแหละฮะ นี่แหละ บ้านเราก็เรียกว่า หมากกระบก ครับต้นบกเนี่ยนะฮะ ก็เป็นอาหารเสริมได้เลยสบายนะครับ นี่เขา ต้นใหญ่มากครับ ก่อนก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นคอกหมูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคอกอนุบาลหมูเล็กนะครับ ก็ดีนะครับถือว่า นี่ก็จะเอานี่แหละ ต้นกล้วยนี่นะครับหญ้าอะไรต่างๆที่เรามีในสวนในไร่ของเราเนี่ยนะครับ มีเสาวรสหล่นเน่าเสียก็ เอา มาให้หมูกินได้นะครับ มีผักมีพืชผักต่างๆครับมันอะไรพวกนี้เป็นอาหารเสริมนะครับหญ้า ก็ พยายามเลี้ยงแบบต้นทุนต่ำที่สุดนะฮะ ต้นทุนต่ำที่สุด นี่ครับ มาดูก่อนที่จะเสร็จนะครับว่าเป็นประมาณนี้นะครับแต่ คอยชมตอนที่ทำเสร็จนะครับแล้วก็ เอาน้องหมูมา ล้างให้อาหารแล้วก็บริจาคให้คนอื่นไปแล้วนะครับ <laughs> พอถึงเวลาเราจะเลี้ยงอีกทีเราก็ต้องมาซื้อใหม่นะครับ ซื้อตั้ง เกือบพันเลยนะครับราง ที่ให้อาหารขนาดใหญ่นะครับแต่ก่อนมี ก็ยังเหลือให้เห็นไอ้นี่เนี่ย รางเล็กๆบ้างเนี่ยรางเล็กๆออกมามาดูฟุกนี่ ใช้ได้อยู่ไหม ออกมาไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวจะออกไม่ได้ เดี๋ยวมาตีระแนงด้านข้างนะครับ ฟันเลยฟันเลย ต้นมะนาว เออแต่งกิ่งบ้างแหละ กิ่งมันยื่นออกมานี่มาดูมะนาวนะครับ มะนาวแป้นมะนาวแป้น ใหญ่
เดี๋ยวยากมันนะน้ำ
ครับ นี่หักไปแล้วนะครับ
น้ำปักขวด
กิ่งนู้นหักไปแล้วโน้มลงไปพื้นแล้วครับ เพราะว่า
โอ้แถว
ลูกเยอะลูกเยอะ
นี่นี่
ฮะใช้ได้ ยังพอใช้ได้อยู่อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบราคาถูกนะครับ แต่ตัวเป็นราคาแพง ให้เข้าไปแล้ว <laughs> ถังสแตนเลส ตัวนั้น
เมื่อเบาเนื้อ
ก็โอเคครับผม เดี๋ยวพามาชม กัน นะครับทีมงาน
มันหนัก
<laughs> ทีมงานสายบันเทิง นี่ไม้ เก็บออกมา มีแต่ตะปูทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคนะครับ